มาเรือออกจากโรงรถ เตรียมตัวลงทะเลค่ะ แต่ว่าบ่ทันเอาลงมื้อนี้จะเอาออกจากโรงรถ เรือใหญ่ก็สิล้างซะก่อนจ้ะ ล้างแล้วขัดเงาเคลือบเงาซะก่อนจั่ง มื้อรุ่นอากาศดีๆจั่งเอาลงทะเลเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ฝนก็ริน เครื่องซักผ้าเสียไปถิ่ม Tore, må du gå form? Gå form.
Prøv å filme du istedenfor eh... Nei, det går kanskje. Ja.
ไหนไหนไหน มุกก็ฟอร์ม Come. นก เอาเรือออกจากนี่เอารถได รถบ้านเขามาเก็บไว้จ้ะ รถไฟจ้ะ ออกมาจอดไว้ข้างเฮียนจ้ะพี่น้อง แล้วก็ล้าง แฟนยายกำลังล้าง ถ่ายน้ำมันเครื่อง โน่นนี่นั่นเตรียมพร้อมลงทะเลจ้ะ ล้างแล้วก็สิขัดเงา เคลือบจ้ะ ถ้าบ่เคลือบลงทะเลไปมันก็สิเรือพังไวเนาะจ้ะ เคลือบกัน น้ำ ทะเลน้ำเค็มเนาะจ้ะน้ำทะเล กันน้ำทะเลกัดกร่อน เคลือบเงาสีขาวแล้วก็เคลือบ สีดำข้างล่างอีกจ้ะพี่น้อง ถ้าเรารักษาของดีมันก็ใช้ได้โดนเนาะจ้ะเนาะ เรารักษาของบ่ดีมันก็ พังไวคือว่าล่ะจ้ะพี่น้อง ยายโดนัทโชคดีอยู่แฟนยายโดนัทดูแลของดีดี รักษาของดี ตอนนี้ก็สองทุ่มกว่าแล้วจ้ะ แดดยังอยู่ทั้งฝ่ายอยู่จ้ะพี่น้อง บ่จ้ะ ตอนกลางเว้นน่ะฝนตก ว่าตอนนี้ ฝนหยุดแล้วจ้ะแดดก็เริ่มออก ใบไม้ก็เขียวงามถืกแดดถืกฝนเนาะจ้ะเนาะ ใกล้สิฮอดหน้าตกปลาแซลมอนแล้วจ้ะพี่น้อง ต้องเตรียมพร้อม ลำสีดำๆนั่นก็ เรือ คนข้างบ้านเนี่ยจ้ะเรือเพื่อนบ้าน เครื่องซักผ้าเก่านี่สิเอาไปถิ่มแล้วจ้ะ แต่ว่ายกบ่ทันไหว ทันมีผู้ยกซอยก็เลยเอาตั้งไว้นี่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เราเอาไปถิ่มก็ต้องเสียค่าถิ่มพร้อมนะจ้ะห้าสิบคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ะเนาะ ค่าฝนตกบ่ได้ไปไสจ้ะกลางเว้น ตอนนี้ก็ สองทุ่มกว่าแล้วก็เลย ถ่ายเล่นๆอยู่หน้าบ้านเนี่ยจ้ะ พอได้ลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ชมวิว สองทุ่มครึ่งจ้ะพี่น้องอยู่นอร์เวย์สองทุ่มครึ่ง อาทิตย์นี้อากาศบ่ดีปานใดแต่ว่า อาทิตย์หน้า ว่าอากาศสิดีจ้ะ จั่งใดก็อย่าลืมนะจ้ามาใครมาคลิปยายโดนัทฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยจ้ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็เนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า